สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อ ฝนน่ะเช้าตกแล้วถึงจะให้ยังคืบอยู่ พูดแหละบายบายพูดแหละแต่ข่อยจากสิเมื่อสวรรค์
ยังอยู่ละค่ะ
กับลูกข่อย อันนี้แม่ข่อยตัดตองแต่เช้าผู้คนจะไปขายอยู่ตลาดถึงเจ้านี่
ขายเครื่องมาเลย
ใบตองกล้วยตานีเด้อนี่เด้อ งามงาม ผู้ใดอยากได้สั่งเด้อออกพรรษานี่แค่ใครอยากได้แล้วมาจองเมียนโลด จองเมียนแบบเอาไปยิบคันวังเบงอะนะ แม่เขากำลังตัดอยู่
เป็นปีโป้ไหมเหรอ
น้ำทิพย์มาตก
แม่มินเป็นปีโป้ไหมเหรอ
รอแป๊บนึงวันนี้พร้อมก่อน
เจะอย่าตีอย่าบาย
เอามาเราขวดเป็นซัก เอาเป็นลูกซักจะลูกมากันนะออกมามา เป็นกินข้าวแล้ว ถูกเก็บไปสิ่งก็ที่เหนือบุโลก
รถที่แค่
พอดีจะว่ายังบ่
สร้างบ้าน
เก็บไปถิ่มโลกโลกคนจบเออทุกจักนะเก็บไปถิ่มไว้ดี คือลำถีบนะบอกอยู่เรื่อยๆยังบ่จืด
บ่คิดชีวิตดิ
ที่ฝ่ามือ
ก็เพราะว่าสักตาไปเออ
คือฟ้าเป็นคนมาแล้ว
เอาที่เจ้าจิตหมดแล้ว
เขาเจ็บบอก
ทีบน้อยทีบตานี่นะ
อ๋ออะไรอันนี้ที่อะไรเนี่ย
ที่เขาสอง
อ่ะ ชื่อโลกเลยสองสองหกสองมันนี่ลุงแบบมันยังถูกขึ้น
โมงได้ละ
ฮะ
โมงได้แหละ
กันเร็ว
โมงได้ว่ะ
ซื้อตัวละสองพันอย่าซื้อหลาย
เอาไปสี่โมงไปเขาบอกกินไรเออ
รักแปดโลด
ไม่ต้องรีบปั๊บ
เพราะว่าสามสี่มือล้างมันเป่ามาหมดเลยหาโมงหกโมงเจ็ดโมง เออ ต้องสอบ
เราก็สี่สี่เนาะเป่าได้เหล็กส่วน
อ้าวอวดก่อนก็ซื้อเลยแปดสี่สี่หกสี่สี่มันมาออกงวดนี้ เป้าอีกงวดที่มานี่ แปดแปด สี่สี่แล้วก็แปดแปดหกหกมาตลาดไทยถูก
เก็บไปทิ้งไปแล้วไป ลูกก็เหยื่อไปพวกทิ้งก็เหยื่อเนี่ย ใหญ่ๆไปมันยังจูดง่ายไปไปได้ไหมเท่ากับขวัดตรงนี้แล้วนี่นี่ค่ะ
เอ้ยได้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 
ผมหยาบมันเกิดคนนี้นี่
เอามื่อนะเขาขายโยมเขาได้สี่แสนป่ายทั้งโยมทั้งเล็ก
อย่าสิ
เออ โลสามสิบพัน
ยกยกค่ะ
โยม เปลี่ยนไปเอานะ
เคยเห็น
เป็นซอยไปเก่าไม่ได้ที่กูบอกแล้วเอาไปกระดูก
ระวังเด้อมันแพ้เด้อ
กระป๋องอันนี้ได้
ก็ออกลูกใหม่เอ้า
บ่มิน คือขายแพงแท้
เบอร์มันเขาก็บริเอาเลย
เออ
อย่าตีหมัดกันบ้าง
มันเป็นอัน
อ้าเหยียบลูกนี่ค่ะ
มันเป็นซิ่งแข็งบ่
ซิงเฮาแหละซิงหยาเฮาแหละ
อืม
เล็กลงมาหาทุกเล็กเราหาพัน
เหลือง เออทองเหลืองนะ
อันนี้ให้นักกีฬาแล้วอือไปไปไปใจอือกลับไปจะไป
กู กูติดเท่าไดก็เอลสามโลครึ่งบ่อันหนึ่ง
ไปต่างบ้านในชีวิต
เออไปไปสร้างบ้านเอาไปอยู่ไป
ตัวสำคัญความหนัก
ไปต่างบ้าน
เก็บไปลูกเก็บไปพูดไปไกลๆหัว
เอาป้าเมียนแม่โทรศัพท์ของเจ้าบ่ฮะ
เอาเทือละน้อยสิ
มาน้ำทิพย์ ป้าเมียนโทรศัพท์จะถือให้ยัง
ใจพาไปทิมอยู่พูด
อืม เก็บเนี่ยโอ้ไปทิพกองใหญ่ๆพูน
น้องใส่เกลือเพื่อนเพื่อนก็ใส่เกลืออีแต่ได้
มูน เอาไฟไปจูดแม่เก็ตอันนะฮะเอ้า
ดินดินอยู่เฮือนเท่านั้นมันหมักหมักตอกกับหมักขาหมักหมักอะไรเนี่ยหมักซีดา
อืม
เอาหมักซีดามาปลูกกับหมักตอกเพราะว่า
มาเด้อมักซิดาทางหลังเลยจังงาม
เพราะฝนตกทำมันเปียกมันไหวได้เป็น
ดินแน่นๆอันนี้ฮะแบบ
ดินหินแห่ ดินเฮาตุ่ม
ตรงหน้าห้องกำลังขึ้น สี่ต้น ตกแรกเขาไปซื้อมาปลูกอีกว่าเก่าโตนะ บวมน้ำมันตาย
น้ำพริกน้ำพริกโทรศัพท์กดไปป้าแม่กดแม่ ป้าน่าจะละเอียดนะ
พ่อของของฟิวกิน
ปลาอยู่ในโต๊ะลูก บักเล่นเขาก็หาหกต้นกำลังออกดอก
นี่เป็นแม่มา แม่เอามาใช้สิมากินมัน
ยังมา
แม่มันตุ่มไว้อย่ามากินได้บ่
แมวมาหลักค่ะ
ไอวิน
อ่าจะพากระลิ่งน้ำให้ลูกมันฝนตกมันน้ำเพื่อนนะ
แม่ไปนะ
บอกว่าอย่าลิ้นเปื้อน
ติดกินติดน้ำแน่บ้านนี้ อ้าวอ้าว
ถ้ากระเป๋าถิ่มป้าผมกำลังบริขายกูเลยอุตส่าห์เก็บไว้ประมาณสามสิบ ไปไหม้ใดมึง กูไปถิ่มลงห้องลงหัวเลยกู นี่เหรอบ่อยอัน เงียบเทวิต ห้อง นั่น ตากคนไม่ไอ้พาน้องเขามาแม่ อย่าตากฝนอย่าตากฝน เอาเก็บไปจุดแล้วท้องทงนะคะ ท้องของเอาเลย
ยาจุดจุด ใหม่ขนาดนี้
ไม่อีกว่าเลย
มาเองเลย
เก็บยังตรงนี้
น้ำคอยน้ำคอย
เขาลงตายนะถิ่นลงไป
เอาไปบักเจ้า
ต้องคิดค่าต้น
ไปแล้วก็โยนตุ้มลงให้เลยเด็ก
ก็ล่างให้ล่างอันนี้แน่
ในตัวในค่ะ
แค่ก็ล่างอันนี้แน่
ถุงสีเขียว
ก็ล่างนี่แน่
มัน
น้ำเดือดลงเรียนลงที่ เรียนเรียนลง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 
เป้ากระเป้าแหละ
เก็บดีๆบอก โอ้มันหมด ตอกมันก็มันใหม่อยู่เลยฮะ
ย่านนะสิแตกกันบ่
เอ้า รับไว้ดีกว่าแก้หรอวะเห็ดยังไง เห็ดยังต้องขึ้นมันหลอกข้อหรอวะ
นั่นแหละ ว่าเป็นค่ายันปาก
แม่ อนามัย
ย่าแล้ว
มื่อนี้อนามัย
ย่าแล้ว
เขาให้อนามัยเป็นบอกเขาประกาศแต่เช้า น้องบุรีไปของเขา
เบิ่งเด้อไอ้ตึกไป เด้อสิตึกไปเบิ่ง
อ้าวบาทนี่อ้าว น้ำพุ่งใส่หัวเลยเปื้อนฮะ อย่า บ่ให้เก็บไปทิ่ม เมื่อยเกิดเมื่อวานนี่เมื่อย กูละอายุจักปีเลยบ่เมื่อยบ่กูหันยังอด
นี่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 น้ำนี่ โอ้
กินได้มันจะไม่เสียเพลงนี้เด้อ
กินรถ แม่ต้องหาเชือกลิ้นอยู่ไหม แม่เลย
มาคนนี้คันดูนะ
เมื่อยคนจะได้อีก
ดูมาว่าดิ
จักบอกว่าว่าเมื่อยค่ะ ไปเมื่อย ไปแล้วเมื่อย บ้านนี้จักเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกไหม หกนี่ นี่ ไป เฮ้ยกระถิ่นสะทายเก็บกินได้อันนี้ เก็บมานี่นี่นี่ไป ไปมันยังเก็บไป เปื้อน หก
อย่ารีบนะสิบน้อยนะมาเนาะสิบน้อย
อ่อนพูดอะไรนี่
เก็บไปผิดแล้วไม่รู้
เอาเอาไปตามครับนะเออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่ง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 
แล้วแล้วฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิปน้อยลอลีลาเนี่ยเด้อเราพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน